สวัสดีค่ะ <coughs> เชอรี่นะคะ อาจารย์นันท์ ศรีสุวรรณมากนะคะ ที่ กลับมารื้อฟื้นทำให้มาเปิดตะกร้า TikTok มาทำให้มาทำ TikTok ต่อเนาะก็ทำให้ มีรายได้เข้าอีกช่องทางหนึ่งเนาะ TikTok ก็ มาฝึกสอน เริ่มเปิดตะกร้าสินค้าเชอรี่กับน้องสตาฟก็เลยกลับมารื้อฟื้นใหม่ ต้องขอบคุณอาจารย์นันท์ ศรีสุวรรณนะคะ ที่อาจารย์คอยสอนคอยบอกเราว่าทำอย่างนี้ทำแบบนี้แล้วก็เราก็กลับมา ลงมือทำสม่ำเสมอ นะเอาเวลาที่เราสะดวกทำมาก่อนเชอรี่จะต้อง fix ว่าเวลานู้นเวลานี้ คนของเราเขาเรียกว่าจักรวาลเรียกว่าอะไรนะคนของเราต้องขอบคุณอาจารย์นันท์ ศรีสุวรรณนะคะ ที่อาจารย์นันท์สอน เปิดตะกร้า <coughs> ใน TikTok แล้วก็สร้างตัวตนเนาะแล้วก็ยังกำลังเริ่มสร้างตัวตนนะเราคิดแค่ว่าทำแค่สนุกสนุกทำแบบคือเครียดจากงานเครียดจากสิ่งรอบข้างของเราอะเนาะแต่พอมาเรียนกับอาจารย์นันท์ ศรีสุวรรณก็เลยทำให้เราโอ้อันนี้มันก็หยิบเงินได้นะเนี่ยเงินทองเป็นของหาง่ายนะคะ ถ้าใครอยากรู้หรืออยากทราบตรงไหน ลองเข้าไปเรียนกับอาจารย์นันท์ ศรีสุวรรณนะคะ ไม่ต้องเชื่อหนูแต่อยากให้ทุกคนลอง test แล้วลงมือทำอย่างสม่ำเสมอแค่นั้นเอง trick สำคัญเลย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณอาจารย์นันท์ ศรีสุวรรณมากนะคะ